เคยเรียนดวงจีนหรือโหราศาสตร์มาก่อนไหมคะ
เคยเรียนดวงจีนและโหราศาสตร์มาครับและปัจจุบันก็ ใช้วิชาพวกนี้อยู่นะครับเป็นหมอดูดูลายมือ นะครับ ก็ เราก็ใช้ดวงจีนในการ ขยายความ นะครับ ถามว่าเรียนดวงจีนมามากกว่า 20 กว่าปี นะครับ สมัยก่อนนี่ไปเรียนก็คืออาจารย์ท่านไหนที่มีชื่อ นะครับถ้าเปิดสอนเมื่อไหร่ไปทันทีไปเรียนนะครับเรียนมาเยอะ แล้วก็ ถามว่าดวงจีนเนี่ย ผมได้หยุด ไม่ได้ไปต่อเพราะมีหลายเหตุหลายปัจจัย
ทำไมถึงเรียนกับสำนักซินแสไชยคะ
โรงเรียนที่สอนดวงจีนนะครับ ก็ มี จุดดีจุดแข็งต่างๆกันไปนะครับที่มาเรียนสำนักซินแสไชยเพราะว่า วิชาที่ผมได้สังเกตดูอาจารย์วิเคราะห์ดวงเนี่ย มันตรงกับสิ่งที่ผมตามหา ก็คือการอ่านอารมณ์ธาตุ ซึ่ง แทบจะไม่มีใคร ได้รู้เรื่องนี้ลึกๆน้อยมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อาจารย์เนี่ยแกไม่ปิด แกสอนหมดที่มาที่ไปเป็นยังไง นะครับการอ่านดวงชะตานะครับ ถึงแม้ เราจะดูคอร์สหรือหลักสูตรที่อาจารย์โพสต์ไว้ในหัวข้อนั้นเหมือนกับที่อื่นแต่จริงๆแล้วเนื้อหาเนี่ยบอกตรงๆแล้วว่า เป็น วิชาที่หลายๆอย่างเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ เพราะนั้นคำว่ากบฏดวงจีนเนี่ยจึงไม่ใช่คำที่ตั้งขึ้นมาลอยๆนะครับสำนักนี้คำว่ากบฏดวงจีนเป็นเรื่องจริงเพราะว่าวิชาที่สอนไม่มีในตำรา เป็นวิชาที่ตกผลึก จากการอ่านดวงเป็นหมื่นๆดวง แล้ว พินิจพิเคราะห์ นำไปใช้ได้จริงความถูกต้องแม่นยำสูงก่อนที่อาจารย์อาจจะเอามาสอนศิษย์ นะครับ เพราะนั้นวิชาอีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ย เวลาสอนเนี่ย ก็ไม่เน้นที่จะใช้คำศัพท์ภาษาจีนหรือจริงๆแล้วก็จะพูดว่าภาษาจีนก็ไม่ใช่นะครับเป็นศัพท์ทางโหราศาสตร์นะครับ คุณไปเจอธาตุทองทองแข็งแรงไม้อ่อนแอเพราะฉะนั้นทองอันนั้นหรือเจียซิง เป็นนู่น หมายถึงว่าคุณมีเจียซิงดีจะได้ กินอยู่กินใช้อะไรประมาณนั้นไหมที่นี่ก็จะเน้น สอนเป็น คำแปลที่เป็นภาษาทั่วๆไป นะครับ ปฏิกิริยาแต่ละธาตุที่เจอกัน นะครับหมายถึงอะไร อะไรเจออะไรนะครับวิถีอ่อนแข็งชัดเจน นะครับใช้หลักหยินหยางในการแปล นะครับ แล้วก็เกณฑ์ในการทำนายดวงก็ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างเอามาผสมรวมกันแล้วก็ทายถูกบ้างผิดบ้างที่นี่เน้นความถูกต้องแม่นยำ อะไรที่ เราได้ศึกษาแล้วปรากฏว่ามีสิ่งใหม่เกิดขึ้นอันนั้นน่ะเราก็สามารถเอามาต่อยอดเอามาวิเคราะห์ เกิดสิ่งใหม่ๆได้เพราะปัจจุบัน ชีวิตสังคมวิถีชีวิตของคนเปลี่ยน เราจะใช้หลักวิชาเมื่อ 2,000 ปี เมื่อ เอาง่ายๆแค่100 ปีเนี่ย ถามว่า ชีวิตที่คนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นโค้ดที่อยู่ ในตำราที่เกิดจากการผสม ไม่ว่าจะจับซิงค์ไม่ว่าปฏิกิริยาการภาคีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะนั้น ที่นี่คิดค้น แล้วก็ใช้ หลักความจริงในยุคปัจจุบันในการสอน
นำความรู้ไปใช้กับอะไรบ้างคะ
ความรู้ที่ เรียนดวงจีนที่นี่ก็จริงๆแล้วดวงจีนที่นี่สอนเป็นแบบระบบธรรมชาติ คือเป็นเรื่องของ การใช้ชีวิต ระหว่าง ในสังคม แนวคิด วิธีการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะนั้นดวงจีนที่อ่านก็เป็นเลยเป็นว่าอะไรนะ ที่มันทำให้เราทำแล้วรุ่งเรือง คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเราใครดีใครร้ายนะครับเพราะนั้น ความรู้ตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ที่เราเอาไป ช่วยคนรอบๆข้างหรือว่าญาติพี่น้องหรืออะไรต่างๆหรือเพื่อนฝูงนะครับหรือแม้แต่ตัวเราเองนะครับ ใช้ได้แน่นอนครับถึงแม้จะไม่ได้ประกอบอาชีพ ดูดวงชะตาแต่ก็นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ ไม่กับตัวเองก็คนรอบข้างครับ
มาเรียน แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เรียนแล้วก็ได้ความรู้เยอะจริงๆแล้วก็ตอบโจทย์ที่ผมอยากได้มานานนะครับจริงๆแล้วผมทิ้งเรื่องดวงจีนเนี่ย ไม่ศึกษาต่อเนี่ยมาร่วม10 กว่าปี เพราะว่าหาสำนักไหนเนี่ย ให้ความรู้ลึกๆแล้วก็เปิดหมดเนี่ยไม่มีนะครับ ที่นี่อาจารย์ชัย ท่านเป็นครูอาจารย์จริงๆแล้วก็ตั้งปณิธานว่า ถ้าลูกศิษย์อ่านดวงไม่เป็น กูไม่เลิก เพราะนั้นเป็นศิษย์แล้วที่นี่ ไม่มีคำว่าเลิกนะครับเป็นครูอาจารย์กันแล้ว ไม่มีคำว่าเลิกไม่ใช่เรียนจบคอร์สต่างคนต่างเลิก วันหลังมาทักอาจารย์อาจารย์บอกมึงเป็นใครกูจำไม่ได้ไม่มีครับที่นี่ ครับ สำนักนี้นี่อยู่กันแบบ พี่น้องพ่อลูกนะครับอยู่กันด้วยความอบอุ่น นะครับดูแลซึ่งกันและกัน นะครับ
อาจารย์ชัยดุมากไหมคะ
ถามว่าอาจารย์ชัยดุไหม ถ้าคนดูคลิป ของอาจารย์ที่อยู่ใน YouTube บอกเลยดุ <laughs> แต่จริงๆแล้วอาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์ไม่ใช่คนดุครับเพียงแต่ว่า วิธีการพูดหรือสำเนียงในการพูดของอาจารย์เนี่ย character ดูเหมือนดุ แต่จริงๆเวลามาเรียนหรือถ้าได้รู้จักตัวจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เป็นคนฮา แถมออกแนวทะลึ่งด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ถ้าสนิทกันมากแล้วจะรู้ว่าอาจารย์แกมีมุกเยอะนะครับการเรียนก็เลยเวลาเรียนเนี่ยถ้าเรายิงมุกหากันอะไรกันก็อาจารย์ก็ ยิงกันตลอดนะครับทำให้การเรียนแบบไม่เครียดนะครับแต่เสียงอาจจะดุหน่อยนั่นไม่ใช่เพราะอาจารย์ดุนะครับอาจารย์อาจจะเน้นเสียงอะไรครับคุณครับ